สวัสดี FC หมื่นพุทธาชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้กลับมารีวิว อีกครั้งหนึ่งนะรอบนี้จะเป็นเหรียญพุทธศิลป์นะเป็นงานพุทธศิลป์สวยงามมากๆ เน้นไปทางด้านครุฑนะฮะ รอบนี้มาในชื่อรุ่น นะฮะราชันแสนล้านนะนี่คือรุ่นที่ 3 แล้วนะฮะของซีรีส์ราชันนะฮะ ราชันมีซีรีส์1นะคือราชันพันล้านนะซีรีส์2คือราชันแสนล้าน แล้วก็นี่ซีรีส์ที่3อะราชันแสนล้านนะ ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ มีคนติดตามอยู่ตลอดนะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะที่ ถ้ามีต้องเก็บให้ครบทุกซีรีส์สวยจริงงานคมนะงานนี้159 Amulet นะของ J-Off จะสร้างนี่โอ้โหสวยฮะ นี่แล้วก็ไปเป็นของ ทีมเจ้าสัวแห่งสยามด้วยนะนี่ เอาละ วันนี้เราจะมีรายการลุ้นเนื้อนะฮะลุ้นเนื้อ กล่องสีเขียวแบบนี้นะฮะรอบก่อนๆจะเป็นกล่องใสแดงใสแดงรอบนี้เป็นใสเขียวนะด้านหลังเหมือนเดิมด้านหลังเป็นสีดำทึบเหมือนเดิมนะแล้วก็จะมีตัว แจกในพิธีนะอันนี้เป็นแจกในพิธีแล้วก็จะมี ตัวแถมยกลังนี่เดี๋ยวเราแกะให้ชมกัน หลากหลายรายการนะจำนวนการจัดสร้างก่อนเอาง่ายๆเอามาดูกันตั้งแต่จำนวนการจัดสร้างนะ ลุ้นเนื้อนะรายการกล่องสีเขียวๆเนี่ยลุ้นเนื้อนะจำนวนการจัดสร้าง 333 ลังนะฮะ333นะฮะแล้วก็มีรายการในการลุ้นเนื้อเนี่ยถึง 62 รายการนะฮะ60โอ้โหเยอะนะ 62 รายการนะแทบจะเปิดมานี่บอกได้เลยว่าโอ้โหแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะ การันตีในลังนะการันตีในลัง เนื้อเงิน4เหรียญนะเนื้อเงิน4เหรียญนวะอีก2ฮะโอ้โห masterpiece อีกเป็น10ที่สุดจริงๆนะรายการนี้เดี๋ยวเราจะมา แกะกล่องส่องพระนี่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  เหรียญโอ้โหดูเหรียญจริงดิ โอ้โหงดงามมากอันนี้ยังไม่ใช่เงินนะ อันนี้ยังไม่ใช่เนื้อเงินนะ นี่แค่กระไหลเงินนะฮะเงินจะยิ่งกว่านี้อีกนะ โอ้โห นะฮะเดี๋ยวผมจะแกะกล่องใหม่ให้กับ FC ได้รับชมกันนะฮะมาดูกันตั้งแต่ภายนอกนะภายนอก อย่างที่ผมบอกนะกล่องรอบนี้เป็นสีเขียวนะฮะใสเขียวหลังทึบดำนะฮะ หน้ากล่องสกรีนด้วยสีทองเหมือนเดิมนะมีคำว่าราชันแสนล้านพร้อมกับโลโก้ครุฑ องค์ใหม่นะครุฑองค์ใหม่นะด้านล่างมีคำว่าพระราชมงคลวัชราจารย์หรือหลวงพ่อพัฒน์นั่นเองนะวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ไม่ได้บอกปีนะ ซีลใสแล้วก็มีโลโก้คำว่า159 Amulet นะนี่ นะ นี่แห่งสยาม ทีมเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็น เจ้าสัวแห่งสยามหรือว่าเป็น159ทีมของเจออฟนะนี่โอ้โห พูดถึงเจออฟนี่ต้องงานลงยาเขาเทพจริงๆนะสวยงามมากๆของเจออฟ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันให้ชมนะนี่รายการลุ้นเนื้อนะลุ้นเนื้อเงินถึง4องค์ ใครสนใจรีบติดต่อนะเพราะว่ารุ่นนี้สวยจริงหมดไวแน่นอนนะโอ้โหดูความสวยกล่องสวยมากนะรอบที่แล้วว่าเป็นสีแดงว่าสวยแล้วนะรอบนี้สีเขียวฮะ เอาละโอ้ยงดงามที่สุดแน่นอนรอบนี้มา ลุ้นกันเลยนะครับ โอ้โหทองอลามตามาก่อนเลยฮะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วลงยาเต็มโอ้โหรอบนี้ ได้คู่ฮะได้เนื้อคู่เรียบร้อยฮะรายการนี้รายการที่17นะกะไหลทองนะ457นะอุ้ยไม่เป็น456นะเลขโค้ด457อ่ะกะไหลทองนี่เดี๋ยวผมแกะให้ชมเลยนะ โอ้โหได้กะไหลทองกับกะไหลเงินนะ ส่วนเนื้อเงินเก็บไว้ให้กับ FC ทุกท่านได้ลุ้นดีกว่าเอาละฮะนี่ รูปทรงเหรียญนะรูปทรงเนี่ยสามารถใส่กรอบที่เป็นเขาเรียก พิมพ์นั่งพานได้นะพิมพ์นั่งพานนะคล้ายๆกับพิมพ์นั่งพานแหละแต่อันนี้เป็น นั่งครุฑนะนี่ ด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะฮะหรือพระราชมงคลวัชราจารย์เต็มองค์นะเต็มองค์แล้วก็มี วงกลมล้อมรอบนะฮะแล้วก็มีอักขระยันต์นะเป็นรัศมีออกมานะฮะ ด้านล่างนะฮะจะมีครุฑแบกฐาน พานอยู่นะฮะจริงๆด้านหลังน่าจะเป็นรูปพานนะ ด้านหลังนะครับก็แบกหลวงพ่อพัดอยู่ว่างั้นนะเป็นรูปครุฑนะซ้ายขวาเป็นพญานาคนะซ้ายขวาเป็นพญานาคแบบนี้ งดงามเหลือเกินนะ นี่ส่วนด้านหลังนะนี่คือครุฑองค์ใหม่ออกแบบใหม่ทั้งหมดนะออกแบบใหม่ทั้งหมดนะโอ้โหสวยงามมากนะ เป็นครุฑนะ ยืนอยู่บน นาคปรกนะยืนอยู่บนนาคปรกนะที่กำลังม้วนเกลียวกันรับองค์ครุฑไว้นะแล้วก็ด้านล่างมีคำว่าพระราชมงคลวัชราจารย์นะหรือหลวงพ่อพัดนั่นเองนะวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ ปี 2564 นะแต่ว่าพระออกปี 65 นะ โค้ดอยู่ข้างบนนี้นะโค้ดอยู่ข้างบนนี้นี่ เดี๋ยวส่งโค้ดให้ชมอีกทีนะเพราะว่า นี่ เป็นคล้ายๆรูปใบ รูปพัดยศนะแล้วก็มีอักขระยันต์อยู่ข้างในนะ โค้ดจะต่างกันออกไปนะบางโค้ดก็เป็นยันอุบางโค้ดก็เป็นยันมิ มีหลายโค้ดนะมีหลายโค้ดนะโอ้โหดู ความสวยฮะเดี๋ยวซูมมันให้เห็นชัดๆโอ้โห รายละเอียด เยอะมากเยอะมากๆโอ้โห ยิ่งส่องยิ่งสวยฮะมองมุมไหนก็สวย นี่ดูงานลงยาฮะเทพอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะ นี่หมดไวแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้ใครสนใจรีบติดต่อเราเข้ามานะนี่คือรายการลุ้นเนื้อนะหนึ่งในรายการลุ้นเนื้อที่พี่ๆจะได้ลุ้นกันนะจะได้ลุ้น เอาละลุ้นเนื้อเงินถึง4องค์ลุ้นเนื้อเงิน4องค์มาต่อไปผมจะแกะตัวแจกในพิธีให้รับชมนะนี่คือตัวแจกในพิธีนะ จะเป็นกล่องทึบฝาใสนะแล้วก็กำมะหยี่สีน้ำเงินนะ ตัวลุ้นกำมะหยี่จะเป็นสีเขียวเขียวยอดตองนะเขียวยอดตองเลยนะอันนี้เขาก็จะบอก ติดกล่องมามีสติกเกอร์ติดกล่องมาว่าแจกในพิธีนะอันนี้ต้องไปร่วมงานถึงจะได้มาชมกันก่อน สุดแน่นอนฮะแน่นอนฮะโอ้โหนี่ ตัวแจกในพิธีจริงหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหนี่มัน rare item เลยนะ โอ้เลข5อีกต่างหาก242โอ้ยอโนไดฟ้าหน้ากากอัปปากาซาตินนะ โอ้นี่ตัวแจกในพิธีทำดีขนาดนี้เลยฮะโอ้ย นี่แทบจะเป็นเนื้อบนในลังอยู่แล้วนะฮะนี่ตัวแจกในพิธีโอ้เจ้านี้เขาต้องยอมรับนะต้องยอมรับในใจของเขาจริงๆนี่ฮะสวยงามมากๆนี่อโนไดนะอโนไดฟ้านะโอ้โหและยังไม่พอมีหน้ากากด้วยนะมีหน้ากากอัปปากาด้วยนะรายการต่อไปนะรายการต่อไปราชันแสนล้านตัวแถมยกลังนะ มา ชมกันต่อนะ กล่องก็เป็นใสเหมือนกันนะเป็นใส ดำนะใสทึบใสดำ แต่เขาจะมี ฟองน้ำกั้นข้างหน้ามาให้นะกั้นข้างหน้ามาให้นี่คือตัวแถมยกลังนะ ต้องซื้อมาหนึ่งลังนะถึงจะได้โอ้โหมาแล้วฮะมาละนาคมาแล้วโอ้โห เต็มฮะเต็มแน่นอน ลงยาเต็มจ้าโอ้โหองค์นี้เนื้อเงินนะเนื้อเงิน โอ้โหเนี่ยถ้าไม่อยากจะแกะออกจากซองเลยนะ นี่คือเนื้อเงิน ซาตินนะเนื้อเงินซาตินลงยาแดงนะนี่ ขอบได้เป็นสีน้ำเงินนะแดงน้ำเงินนะแดงน้ำเงิน โอ้ยยิ่งถ้าเป็นงานซาตินยิ่งเห็นรายละเอียดชัดนะโอ้โหเนี่ย244เลขโค้ด นี่เนื้อเงินจะมีโค้ดดอกบัวด้วยนะฮะพออ่านมาจากหลวงพ่อพัดนะแล้วก็มีโค้ดพัดยศอยู่ด้านล่างนะฮะหลังยัน นี่ ยิ่งถ้าเป็นซาตินนะในลังนะในลังลุ้นซาตินหลายเนื้อเลยสวยงามทุกเนื้อนะงานซาตินบอกเลยว่าเทพเช่นกันนะสำหรับรายการนี้ แล้วก็ลุ้น masterpiece ลงยาหน้าหลังนะฮะเนี่ยลงยาเต็มแบบเนี้ยนะฮะลงยานาคลงยาครุฑด้านหลังก็ลงยาเต็มเลยนะ masterpiece มีให้กับ FC ทุกท่านได้ลุ้นกันนะโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะรุ่นนี้สวยสวยฮะ ของมีจำนวนจำกัดนะฮะน่าจะหมดไวพระสวยๆแบบนี้รีบตัดสินใจนะก่อนที่ของจะหมด ใครสนใจนะสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง เพจ Facebook ด้านบนนะหรือช่องทาง LINE ด้านล่างนะก็ใครสะดวกทางไหนติดต่อทางนั้นไม่ได้จริงๆโทรมาหาเรานะเรายินดีบริการ FC ทุกๆท่านนะสำหรับ รอบนี้นะฮะ ฝากพี่ๆนิดเดียวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก่อนจะเช่าหาบูชาต้องได้เห็นองค์จริงๆนะโค้ดอยู่ตรงไหนรูปแบบเหรียญความหนาความใหญ่เป็นแบบไหนสวยแค่ไหนนะฮะ เราจะมารีวิวให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันก่อนนะส่วนใครสนใจสามารถทักทายติดต่อเราเข้ามาได้ทุกช่องทางนะของมีจำนวนจำกัดจริงๆรอบนี้นะก็ฝาก FC ไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลา FC ทุกท่านไปก่อนรอบหน้าจะเป็นเกจิท่านไหนหลวงพ่ออะไรนะเราจะได้มา รับชมกันอีกทีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ